โอ้ยได้นาง โอ้ยได้นางน้องสาวคำนางคำนางฟังได้น้องเจ้ากูดังคือท้องขานิ่งน้องเศร้าคำชะนอคำอ่อยมาน้องกำแต่ก้อนตีเขาอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าดานระดับคุมน้ำขานิ่งสาวนอนหน้าอ้อยป่าเพียงเหลียงกุ้มสุมไฟยางนอนข้างเกียกกี่เท่ามานอนหนาวอยู่สุมคุ้มผ้าบ่หายหนาวกายไม่ถึงตายพออยู่พอตู้แม่ตู้เพิ่นบอกให้ฟิงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวภายในผิงไฟกับบ่อุ่นถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณเคียงข้างสองกลางหอมกลุ่นเนื้อนิ่มละมุนก็คงสิอุ่นไม่เบาเขามีสู้สู้ส้มดมกลิ่นอ้ายหลุดเวียนอยู่ซุ่มควนกลุ่มที่เผาลมพัดเจ้าหนาวเลงเพ่งแห้งไตแต่แนมน้ำดาวไว้เบิ่งเดือนเลือดยายตายไปนั้นหันมาปะไม่อย่างหนาวใจบ่แลโอแนวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่ความเหงาบ่มีสาวเคียงใจโอ้ยอยู่ภายในลางหากใจอายมาไอ้ปองควงคู่บ่มีผู้อยากได้ใจบางหามีห่างเกเดโลตนเด้นอกเพิ่นผู้สูงเกินเทินเขาเหมือนจอยบ่เหลียวบ่เหลียวเขาเหมือนจอยบ่เหลียวลมพัดเดียวเลี้ยวไฟไว้ติ่งได้นอนพิงเตาไฟอยู่ให้หน้าค่อยน้องห้องความปุ่มหมอละสุดลมทางฟังเสียงลมพัดเต็งขานิ่งสู่ห่วงหาใครน่าจะเมตตาตัวพี่หน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่จองทนเศร้าใจเราหม่นมองทนเศร้าใจเราหม่นมองลมหนาวลมจองไว้ได้แต่จ้องคอยใครน้อสิมาเห็นใจคอยสาวเล็กสาวน้อยอ้อยจ้อยกับเสียว อกหนุ่มบ้านนานอนหนาวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวขาดบ้างขาดดาวต้องนอนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีแฟนกอดเจียวบ่มีผู้กอดเจียวเที่ยวอุ่มแต่มอนลมพัดบอนได้นอนเปียวเดี๋ยวได้ได้นอนหงายสั่นไหลดังไฟค่อยปรุงบ้านทุ่งทงนาหน้าหนาวลมเหนือลมบ้าคอยนอนหนาวเกือบตายห่มผ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจอ้อยหนาวในดวงแดแพ้มาตุ่มสุมไฟอ้ายบ่อุ่นได้กอดคุณจังว่าโอนาค่อยค่อยค่อยจางเดี๋ยวนี้ว่างได้นอนพางเตาไฟมันหนาวใจหนาวสวงคู่ควงลงลินกินไปจอดไปนอนคอยหนาวหน่วงหนีไปควงไม่ซ้ำจำให้พี่คอยหวานไหลเด้อไหลเด้อหวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายหวานจ้อยจ้อยเบ้าอ้อยคือหลายจนสิตายทนหนาวหลุดบ่เอาใส่ซ้ำหลุดบ่เอาโอ้ยสายซ้ำ
คันเพิ่นว่าหนาวหนาวลมจ่อยๆหนาวว่อยๆหนาววีเนาะหนาวลมจ่อยพอจะหยังก็เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ ลมหนาวมาจ่อยๆพอจะ อ้ายแก้สิ้นห่มเด้เพิ่นว่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะหนาวบ่เด้พี่น้องเป็นจั่งใดทางบ้านพุ่นเนี่ยนะครับ อ้ายชายพ่อแม่อ้ายน้องเป็นจั่งใดทั้งนั้นอีพ่ออีแม่เฮาครับผมหนาวจั่งซี้บ่ ทางนี้รู้สึกว่าจะร่มนะครับเมื่อวานนี้พอบ่ลมครับร้อนจักหน่อย มื้อนี้พัดลมตึ้งๆว่าซั่นเป็นลมซาคนหลายใจบ่เนาะ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องครับผม สู่หม่องสำบายใจที่สุดนะครับจะไม่เต็มร้อยนะฮะ แสดงว่าได้เงินปีใหม่แล้วได้เงินโบนัสแล้วพวกเราคนว่าไม่มีโบนัสครับผม มีแต่นัดโบครับ คันนัดโบแล้วเสียเงินกับโบนัสแล้วได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้าสู่มาตุภูมิเข้าสู่นะครับดินแดนที่ราบสูงท่านไปครับผม หน่วยงานทางร้านครับผู้ทำงานอยู่กวงอยู่ไกลก็คงจะเดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้อนรับแต่มื้อคืนก็มีครับเลิกงานแล้วมาเลยก็ได้บางคนกำลังเดินทางก็โอ้รถก็หลายเติบครับผมเอาระมัดระวังเด้อผม อย่าใจร้อนนะฮะระมัดระวังนะครับผม การใส่ถนนผม ขอมีความสุขมากๆกับบรรยากาศสบายๆครับผมโอ้ยความสบายได้เจ้าบ่ ต้อนรับโบนัสพี่น้องเนาะครับเนาะ ให้เกียรตินอนรับสุขภาพกายสุขภาพใจครับพี่น้องเฮายังมีชีวิตอยู่จนถึงอ่ะนะครับมาถึงวันนี้ก็บ่เป็นธรรมดาเด้ครับพี่น้องผมดีเติบพี่น้อง ม่วนเด้อยู่นี่ครับผม ลางคนเบ้อครับแบกทอพญานาคสาปาทาลูกทาลูกเขยทาลูกไผ่เนาะทาลูกชาย โอ้ยเป็นตะม่วนจะบ้านเฮาเลยกระเด็นผมก็ม่วนนำเขาเจ้าอยู่ดอก รักษาความปลอดภัยชีวิตและร่างกายเด้อพี่น้องผมเด้อนะครับปีใหม่อย่าไม่มีเรื่องเศร้าหมองเกิดขึ้นเด็ดขาดนะนะครับเนาะ เป็นข้าวเป็นข้าวคือเพิ่นโอ้ยอูกได้พี่น้องผมเพราะนั้นความปีใหม่ต้องสนุกสนานนะฮะ มันได้หนาวเลยอาจารย์พรศักดิ์ว่ามาอาจารย์เทียนมาทุรสครับผม หล่อสุดสุดหล่อฮะเฉพาะในสมาร์ทโฟนนะครับสุดหล่อที่สุดในสมาร์ทโฟนครับ คันออกจากของกระจกสี่เหลี่ยมแล้วก็โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยมาเป็นเพเป็นมางตอนแต่คือ
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้ ได้ยินคำพี่กล่าว ได้ฟังสงสารทุกคราวเห็นใจอายบ่ที่ร้องครวญครางผมผ้ามันก็ไม่อุ่นหัวใจ ผิงไฟมันก็ไม่คลายหนาวบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางหมอนนุ่นหมอนข้างจะไม่สนใจก็จังว่าตายตายแน่หนาวในน้องแน่หัวใจออกข่าวลมให้มันหนาวมาเจ้าเจ้า เจ้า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 หนาวสถานนี่แม่นหวันไหวจะเปียดเอ็นกายว่าไปเคยไออุ่น จะขอเป็นตุนอ้อยหนุนนำคำส่ง ปีนี้พี่คงบ่ตายดอกนะ ปีนี้พี่คงบ่ตายแน่ บ่ ตายแน่ ข่าวถามถึงน้องสาว หน้าหนาวว่าน้องหนาวหรือไม่ น้องนี้ก็หนาวแทบขาดใจ ผิงไฟมันก็ไม่คลายหายหนาว อยากเป็นผ้าห่มตาคน ไปกอดหน้ามน พ้นหนาวไปได้ อยากแอบแนบเนื้อพี่ชาย คงอุ่นหรือไทยไร อุ่นชายพอยักไม้ ไม้เขาฉันไล่มาเอาน้องเขาสู่บอนมาเอางงอนไปกอดกอมกิ่ง กอมกิ่งผู้กอมกิ่งกอมกิ่ง สิงเล่นอยู่บนนอนไม่ขอลาจรนี้ไปไกลอายจะขอเอ็นกายให้ชายได้หนุนจะขอเป็นทุนหัวใจอาย หัวใจอาย ข่าวถามถึงน้องสาวหน้าหนาวว่าน้องหนาวหรือไม่ น้องนี้ก็หนาวแทบขาดใจ ผิงไฟมันก็ไม่คลายหายหนาว อยากเป็นผ้าห่มตาคน ให้กอดหน้ามน พ้นหนาวไปได้ อยากแอบแนบเนื้อพี่ชาย คงอุ่นหรือไทยไร อุ่นชายพอยังไม่ ไม่เข้าฉันไล่มาเอาน้องเข้าสู่บอนมาเอางามงอนไปกอดกอมกิ่ง กอมกิ่งผู้กอมกิ่งกอมกิ่งสิงเล่นอยู่บนนอนไม่ขอลาจรนี้ไปไกลอายจะขอเอ็นกายให้ชายได้หนุนจะขอเป็นทุนหัวใจอาย หัวใจอาย
คันหนาวลมบ่ทนได้หนาวหัวใจจังบ่อยู่ครับหนาวในในคิดฮอดสู่บ้าเนาะพี่น้องนะครับคันว่าฝนตกยังหูเอื้อนเด้ คันว่ากบกินเดือนยังหูอิ่ม คันหลังคาผู้บ่าวกีตาร์พิณคิดฮอดน้องใส่มีมือสิอิ่มเป็น สั่นแล้วเนาะ คิดว่านอนนอนนั่งก็เป็นสุขเพราะมันค่ำแล้วคืนมีทุกข์ห่วงหาบ่มีแล้ว
หนาวจะตายอยู่แล้ว
คันผู้หมานเข้าหมานป่าหมานงานหมานคำโอเคครับก็พอได้อยู่เด้
ฟังสงสารหรือเปล่าเห็นใจอาย
แต่ผู้ลางคนมื้อวานมื้อก่อนก็มาอยู่ครับแต่ว่าสินสอดบ่เต็มเด้เนาะขอลดก่อน
หัวใจ มันก็ไม่คลาย
<laughs> ใครอยู่แม่เฒ่าใจดีซะเด้เนาะพี่น้องผม
แม้นได้กอดน้องนางหมอนนุ่นหมอน
โอ้ลดเป็นครึ่งเลยพี่น้องผมอืมจากล้านเหลือครึ่งเอาละเอาครับเงินสี่แสนห้าแสนก็โอเคอยู่ดอก
หัวใจออกข่าวจมให้มันหนาวมาเจ้า
เงินทองมันใช้หมดเด้พี่น้องเงินคำกำแก้วหรือว่าอย่างอื่นมันใช้หมดเนาะนะครับแต่ว่าคันมีความรักความแพงกันมีความรักนี่ความรักนี่ใช้บ่หมดจักเที่ยครับ
ขอเป็นทุนไว้หนุนนำ
แล้วก็บ่ได้ลงทุนมากมายก่ายกองเพียงแต่มีหัวใจที่
ปีนี้
ซื่อสัตย์ครับ
บ่ตายแน่
รักในเขาเป็นตัวเขาว่าซั่นเด้
ตายแน่
ขอให้พี่น้องเราเดินทางมาอยู่มากินมาม่วนมาซื่นกับบุญศีลกินทานกัน
สา
เนาะ
ว
บางคนก็เฮ็ดบุญหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่บางคนก็บุญผ้าป่าครับพี่น้องผมเนาะ เฮ็ดไปครับที่สังคมเราก็จั่งต้องพึ่งพาอาศัยกันนี่ล่ะครับพี่น้องผมเนาะคันบ่พึ่งพาอาศัยกันก็โอ้ย
ก็ไม่คลายหายหนาว อยากเป็น
เบิ่งกันนะครับให้มีความเมตตากรุณาและสงสารเด้เนาะนะครับ เบิ่งลูกเบิ่งเต้านี่เด้อนะครับผู้ใดอั่น ผู้ใดอั่นบ่ได้กินยาคุมนะครับได้คือเป็นข่าวเป็นคราวนะครับ อันแต่พ่อแต่แม่เราอั่น
เจ้าหนาวสถาน
ก็คือจั่งลูกหลายคนก็คือเลี้ยงได้อยู่เดะพ่อเนาะก็คือจั่งเลี้ยงอยู่ดีมีแรงอยู่
ตุนไว้หนุน
อันซุมื้อนี้ก็อ้างแต่ข้อแม้ครับ
คงบ่ตายดอก
ข้อแม้ว่ายากข้อแม้ว่างานการบ่นู่นนี่นั่น
บ่ ตาย
มันก็มีวิธีการอื่นอยู่ครับที่ดูแลดูแลผู้ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะ
ข่าวถามถึงน้องสาว
สิบปีซาวปีจนว่าลูกเต้าจนว่าใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวจนว่าปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่
บัดเป็นบัดตายจั่งพ้อคือเป็นข่าวเป็นคราวนี่ก็อุกบักอย่างบักอย่างใหญ่เนาะพี่น้องผมเอ๊ะ มันเป็นตาเว้าบ่เรื่องเศร้าบ่ต้องมันก็บ่บ่เศร้าดอกครับผมเว้าเป็นซั่นล่ะ <laughs> เอ้าคันบ่เศร้าก็มาติล่ะพี่น้องบ่ยากบ่ซ่าเดะน่ะม่วนซื่นนัวเชียวครับตามประสาบ้านเฮาครับ ม่วนเด้อว่าซั่นเด้ม่วนเด้ออยู่นี่ครับผม นะครับฝากพ่อฝากแม่ฝากให้โอกาส ผู้ ผู้นั่งเว้านี่ล่ะครับให้โอกาสได้ปรับปรับปรุงและแก้ไขให้หาช่องทางให้หาอุปกรณ์การแสดงให้มันดูดีกว่านี้แหน่ซั่นไหมครับก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่กับน้องนี่ล่ะครับแต่บางเทื่อบางทีคันป๊าก็คือเพิ่นว่าเนาะ คันคอนเทนต์แบบหนึ่งก็คือจั่งดีดูดีอยู่เดะล่ะครับ <laughs> เนาะ หันหน้าขึ้นมาหาอีสานบ้านเรานี่ถิ่นราบสูงมันต้องมีเสียงจั่งซี้ล่ะครับต้องมีแต่เล่นแต่โลดนะครับเล่นแต่นี่ม่วนเด้พี่น้องผมอีสานบ้านเรานี่เนาะ
เพื่อนเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เขาโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเดียวแรงดีเดือนหกฝนตกโคกควายเขาคงมันสาวมีปักตู้ไอเสียงสีหน้าทีวีเขาสวนขาแขวนคอไม้ไผ่ฝนตกไม่เต้นพังพังหน่อไม้นางทั้งกุดขี่มีทมไปผักเมกผักกระโดนผักเตียวมันแม่นอยู่ใสถูกฝนปงขึ้นไปบ่อึดอยากมาแนวกิน อีสานเอ้ย แรงแต่ปอน คนใจกว่าเบาเศร้าไปเมืองหลวงขอให้เจ้าขึ้นถิ่นคืนมาถิ่นบนบ่าอีสานสร้างให้หุ่งเอือพี่น้องเอ้ย เจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย พื้นเมืองประเพณีเดือนจีบุญเขากำพ่อแม่เอาพระธรรมเดือนสี่นำพาแหกกลอนเดือนห้าแม่นสงกรานต์หนุ่มสาวผ่านสาน้ำกันเดือนหกเข้ามาพลันบุญบังไฟหมุนเลื่อนลายขาดจากฝนตกเรียนบุญกระถินบ้านไกลไกลบางพุและตะไล สื่นหัวใจเฮาอีลีอีสานโรยน้ำใจไม่เลือกได้จนหรือมีบ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเขา รันเพิ่นเต้าสิซอยอีลี รวดเดียวทีเดียวอีสานเขียวอีกห้าปีกลับมาสั่งความดี ดินอีสาน บ้านนา เฮา จ้าจ้าว่าจิพายางไปดอกน้องพอนะ ขอบคุณขอบคุณผลงานเพลงที่สั่งจองขึ้นมาแก้วใบเก่าค่ะ